ผมอยากขอความคิดเห็นกับ การล็อกล้อนะ ผมบ่อยากให้ล็อกครับให้เขียนใบสั่งไว้หน้ารถโลดเนาะ ให้เขียนใบสั่งไว้หน้ารถโลดครับ
ใส่ด่ามันนะ
ครับ คือว่าหาเขาเจ้าลงมาแล้วมีธุระปะปัง เขาเจ้าก็ไปบ่ได้ครับไปเฮ็ดทำการหยังบ่ได้เขียนใบสั่งแล้วก็คันเขาเจ้าบ่ไปเสียค่าปรับก็อายัดทะเบียนยามเขาเจ้าไปต่อทะเบียนก็ให้เขาเจ้าเสียเอาเนาะ
เออ
ผมอยากให้เฮ็ดจังซี่ครับ
ต้องทำทำนองนั้นมาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้
ครับ ต้องเอาเอาแบบนั้นระเบียบแบบนั้นครับบ่ต้องมาล็อกล้อครับ เกิดว่าผู้เขาเจ้าบ่มีรถบ่มีลาบ่มีญาติพี่น้องเขาเจ้าสิไปเสียแบบใด
เกิดขึ้น
ครับ
ป่วยที่ขึ้นรถเขาตีไป
แม่นเกิดเกินเขาเจ้าเอาคนป่วยลงมาแล้วเขาเจ้า สิฟ้าวไปล่ะเขาเจ้าสิไปเสียแบบใดครับเฮ็ดแบบนี้เขาเจ้าสิไปแบบใดครับ ให้พี่ญาติญาติพี่น้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะตายร้องเบิ่งครับเจ็บเปลี่ยนเอ็นอุ่นร้องเบิ่งครับ
เออเอารถด่ามาลด
เราโดนล็อกล้อแบบนี้ รู้รู้รู้อยู่ว่ามันผิดผิดระเบียบไอ้เขตพื้นที่ครับรู้ครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็ฉุกเฉิน บ่อยากให้มีการล็อกล้อ บ่อยากให้มีการล็อกล้อเนาะครับเนาะ ให้เขาเจ้าเขียนใบสั่งไว้หน้ารถครับ ให้เขาเจ้าเขียนใบสั่งคันเขาเจ้าบ่ไปเสีย
เออ เจ้าเขาเขาบ่เสียก็ให้เจ้าให้เจ้าอายัดรถ
ก็อายัดทะเบียนเขาเจ้าไว้ยามเพิ่นเพิ่นคือต่อเอ่อคืออันนี้บ่ได้
ว่าแบบนั้น
คือเพิ่นไปต่อทะเบียนบ่ได้คันเพิ่นต่อทะเบียนแล้วเออเพิ่นไปเสียแล้วจั่งค่อยเพิ่นต่อทะเบียนได้จังซี่เขาเจ้าก็ยินยอมครับ
เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดบ่ถูกต้อง
ครับอันนี้คือเฮ็ดบ่ถูกต้องครับบ่อยากให้มีการล็อกล้อเนาะครับเนาะ
เออ
เพราะว่ากรณีฉุกเฉินน่ะมันมีทุกคนครับ ขอความคิดเห็นครับขอความมันนี่นะครับผม ให้หลายๆคนครับเข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาครับให้ป๋าเบิ่งพร้อมครับป๋าเกรียงไกรครับ ซอยพิจารณาเรื่องนี้นะครับ การล็อกล้อนะครับผม ให้แก้ไขหมองนี้ครับอยากให้แก้ไขหมองนี้ครับหมองล็อกล้อครับ